มันไม่ชัด
ต้องบอกแล้วซื้อไอโฟน
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อใหม่พวกหวยพรุ่งนี้ซื้อแน่
คนละสามบาท ตั้งแต่ที่เรา
นั่นน่ะพายเรือ พายเรือพายเรือ
แพ วัดอรุณราชวรารามหรือรอบวัดอรุณราชวราราม รวมทั้งเป็นเรื่อง เรื่องการเรื่องสวัสดิการพระภิกษุสามเณรด้วย นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ญาติโยมอยากจะร่วมบุญตรงนี้ก็มาร่วมบุญกัน
ไลฟ์สดเหรอ
หรืออยากจะสวดมนต์ด้วยกันคืนนี้
ถ่ายคลิปเฉยๆเยอะมาก
ตั้งแต่เวลายี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สี่ สวดพระพุทธมนต์ข้ามปีกับทางวัดอรุณราชวราราม ปีนี้กรมการศาสนาก็มาร่วมกับเรา ท่านอธิบดีกรมการศาสนาหรือผู้แทนพระปรางวัดอรุณเป็น background ก็จะสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง ก็จะมีทีวีหลายช่องมาถ่ายทอดสดท่านใดไม่สะดวกก็เปิดทีวีดูเอาก็แล้วกัน ท่านใดที่ไม่สะดวกก็อยู่ที่บ้าน มาไม่ต้องมาถึงที่วัดชมถ่ายทอดสดเอา ก็อยู่เสมือนว่าจริงเปิดหนังสือหน้าบทสวดมนต์สวดตามกับเราไป สวดพร้อมๆกัน ที่วัดสวดบทไหนเราก็สวดบทนั้น ไม่เป็นไร ไม่สะดวกก็สวดอยู่ที่บ้านถ้าท่านไหนสะดวกก็มาที่วัดหรือไปที่วัดใกล้บ้านท่าน มติมหาเถรสมาคม ให้ทุกวัดในประเทศไทยร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีหมายความว่าการสวดมนต์เป็นเรื่องดีโยม การสวดมนต์นี่เป็นเรื่องดีส่วนเล็กส่วนน้อยสวดมากเป็นเรื่องดีทั้งหมดเป็นการสั่งสมบุญทั้งหมดเป็นเรื่องของพฤตินิสัย ในการก้าวข้ามปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ ว่ากันว่าวัดอรุณนี้เป็นสถานที่สำคัญ อย่าวางของไว้ฝากของไว้กับคนที่เราไม่รู้จัก นะถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางกอกใหญ่ท่านผู้กำกับสนบางกอกใหญ่ ได้ให้ท่านให้พี่วิสัน
ท่านประธานในพิธีและคณะของท่าน ซึ่งส่วนหนึ่งมาจาก กระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้อำนวยการเขต วัดไหนก็ตามถ้าเรียนบทสวดมนต์นี้ไป ก็จะเหมือน
มันไม่ชัด
ต้องบอกแล้วนิวไอโฟน
เอ้ยเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อใหม่พวกหวยพรุ่งนี้ซื้อแน่